ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่วัดกันตัวต่อตัวแฮร์รี่เคนปะทะวิกเตอร์โอซิมเฮมปีศาจแดงสมควรทุ่มซื้อใครยืนหน้าเป้าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกเมาส์ให้แซบว่าเตรียมตัวจ่ายตลาดอีกยกในซัมเมอร์นี้โดยเล็งไปที่การเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าระดับท็อปเพื่อนำมาเป็นตัวแทนของคริสเตียโนโรนัลโดในระยะยาว ซี อาร์ เซเว่น ทิ้งช่องโหว่ให้กับปีศาจแดงต้องสะสางเมื่อปีก่อนหลังจากสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสตกลงยกเลิกสัญญากับสังเวียนแข้งโอลด์แทฟฟอร์ดได้และย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบั้นปลายอาชีพที่ซาอุดีอาระเบียต่อการปราศจาก ซี อาร์ เซเว่น เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการยืมตัววาลแว็กฮอกหัวหอกร่วมชาติจากทีมเบิร์นลี่มาเสริมทัพเมื่อเดือนมกราคม